สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับเรามาเช็คสภาพอากาศในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ต้องเรียกว่าปีนี้มีความพิเศษนะครับอากาศแปรปรวนนะครับในวัน ต่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ทางด้านตอนของประเทศ น่าจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับในขณะเดียวกันโซนตอนบนอุณหภูมิก็จะเริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับในโซนทางด้าน อีสานแล้วก็ภาคเหนือนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คสภาพอากาศนะครับในคืน ก่อนที่จะเข้าสู่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ถ้าเป็นในส่วนของสภาพอากาศนะครับ วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ก็คือก่อนคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สองวันนะครับ ในโซนทางด้าน อีสานอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณนะครับอีสานตอนบนอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ อากาศกำลังเย็นสบายอีสานตอนล่าง สิบหกถึงสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ อีสานตอนกลางก็ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ในขณะที่โซนทางด้านภาคเหนือ ฝั่งตะวันตก สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียสครับภาคเหนือตอนบน สิบห้า องศานะครับ แล้วก็โซนทางด้านภาคกลางนะครับ เหนือตอนล่างกลางตอนบน สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็โซนภาคกลาง ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสตะวันออก ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส แต่ที่ต้องจับตาดูก็คือในเรื่องของฝนนะครับในโซนทางด้านภาคใต้ ตั้งแต่เมื่อวานนี้มาแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็น่าจะต่อเนื่องจนถึงปีใหม่ก็คือในส่วนของฝน ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชุมพรนะครับสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับพัทลุงสงขลานะครับยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับก็จะเห็นว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงขึ้นนะครับที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันนะครับ ยังคงต่อเนื่องนะครับต้องเฝ้าระวังอาจจะเกิดน้ำท่วมได้นี่คือสายวันอาทิตย์นะครับยังคงเป็นจุด สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ นี่คือในช่วงวันอาทิตย์นะครับฝนตกต่อเนื่องภาคใต้เตรียมรับมือนะครับ อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมในช่วงปีใหม่ได้นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พอเป็นช่วงวันจันทร์นะครับเดี๋ยวดูวันจันทร์ ที่สามสิบนะครับดูเช้าวันจันทร์ ฝนยังคงตกต่อเนื่องแล้วก็วันจันทร์นี้ตอนบนของประเทศอุณหภูมิก็เริ่มหนาวลงอีกนะครับ วันอาทิตย์กับวันจันทร์นะครับสองวันนะครับ ในส่วนของรอบนี้ ถ้าเป็นโซนทางด้านอีสานนะครับอีสานตอนบน สิบสี่ องศาเซลเซียส แล้วก็อีสานตอนล่างนะครับ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ขออภัยนะอีสานตอนกลาง สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียสอีสานตอนล่างประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ตะวันออก ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ยี่สิบสองภาคกลาง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ทางด้านตะวันตก สิบสี่ สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็เหนือตอนล่างกลางตอนบน สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศานะครับภาคเหนือฝั่งตะวันตกนี่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศาเหนือตอนบน สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ นี่คือในช่วงวันจันทร์นะครับในช่วงวันจันทร์ คืนวันจันทร์แล้วก็ วันจันทร์ยังคงมีฝนต่อเนื่องในโซนทางด้านภาคใต้นะครับยังคงต้องเฝ้าระวัง ถ้าเป็นวันจันทร์ก็จะย้ายมาฝั่งตะวันตกนะครับภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับสงขลา ยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับยังมีฝนต่อเนื่อง ก็เฝ้าระวังน้ำท่วมนะครับในโซนทางด้านภาคใต้นะครับเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วม นี่คือในช่วงวันจันทร์ก่อนส่งท้ายปีใหม่นะไปดูวันอังคารนะครับวันอังคารนี่เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ เป็นค่ำคืนที่หลายๆท่านก็จะไปเฉลิมฉลองในส่วนของปีใหม่กันนะครับ มีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวขึ้นนี้นะครับตรงนี้เดี๋ยวจับตาดูนะครับว่ามีโอกาสจะพัฒนาขึ้นเป็นพายุไหมนะครับหย่อมตัวนี้นะครับหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ตอนล่างตัวนี้นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกัน ดูอุณหภูมินะครับอุณหภูมิ ก็ยังเย็นสบายนะครับในโซนทางด้านภาคเหนืออยู่ที่ อมก๋อยเชียงใหม่สิบห้าองศานะครับเชียงรายสิบหกน่านสิบหกนะครับลำพูนลำปางเชียงใหม่สิบเจ็ด อุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับสิบแปด สิบเก้าเลยสิบห้าองศาอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมสิบหกองศานะครับ ขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคามสิบเจ็ด สิบแปดองศานะครับนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีสิบแปด สิบเก้าองศานะครับ สระแก้วปราจีนบุรีจันทบุรีระยองตราดยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสององศานะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยี่สิบสอง ยี่สิบสามองศา แล้วก็เหนือตอนล่างกลางตอนบน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดองศานะครับ แล้วก็ฝั่งทองผาภูมิกาญจนบุรีฝั่งนี้ตะวันตก สิบเจ็ด สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ นี่คือในช่วงวันส่งท้ายปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่แล้วก็ที่สำคัญ ภาคใต้นะครับยังคงมีฝนนะครับภาคใต้ยังคงมีโอกาสที่จะเจอฝนจับตาดูหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้นะครับ ที่ก่อตัวในทะเลจีนใต้ตอนล่างก็จะส่งผลทำให้มีฝนนะครับ พอคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็อาจจะมีฝนได้นะครับ พอช่วงวันปีใหม่นะครับ วันปีใหม่ ดูลักษณะสภาพอากาศเช้าวันพุธนะครับเช้าวันพุธปีใหม่นะครับ อุณหภูมินะครับอุณหภูมิเช้าวันพุธ วันปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ตอนบนนะครับตอนบน อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงราย สิบเจ็ด แม่ฮ่องสอน สิบเจ็ด เชียงใหม่ สิบเจ็ด นะครับ ปัว สิบห้า อุตรดิตถ์ สิบเก้า นะครับจังหวัดเลยอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนคร สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ทางด้านขอนแก่นนะครับ สิบเจ็ด องศา ขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคาม สิบเจ็ด องศานะครับ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์อุบลราชธานี สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศานะครับระยอง สระแก้ว ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ พระนครศรีอยุธยา ยี่สิบสอง องศานะครับ จังหวัดตาก สิบห้า องศาอุ้มผาง สิบแปด นะครับสวนผึ้ง ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ นี่คือในช่วง เช้าวันปีใหม่นะครับเช้าวันปีใหม่นะครับเดียวกันก็จับตาดูหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้นะครับที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาในช่วงปีใหม่นะครับ ก็จะส่งผลทำให้มีฝนในหลายพื้นที่นะครับ ที่สำคัญก่อนที่จะถึงปีใหม่ก็คือตั้งแต่ค่ำคืนวันนี้นะครับ ภาคใต้ต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกนะครับภาคใต้เฝ้าระวังฝนตกต่อเนื่อง อาจจะทำให้เกิดในส่วนของน้ำท่วมต้อนรับปีใหม่ได้นะครับ ถือว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในช่วงนี้ ยังคงเป็นปรากฏการณ์ลานิญานะครับ ลานิญา ยังมีฝนทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับเป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมในช่วงวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ